มื้อนี้เป็นทรงขี้คร้านขี้คร้านค่ะพี่น้องนะคะขี้คร้านขี้คร้านฮอดตัดคลิปพากย์เสียงพู้นเด้อพี่น้องนะคะยายแม่เอ้ยนั่นล่ะผู้ที่เพิ่นอยากได้เงินทาง Facebook หลายๆนะคะมักขี้คร้านไวแท้น้อนะคะพี่น้องบ่ทันได้เบิกได้ถอนนำเพิ่นก็ได้เอามาฟังเพลินๆไปนำกันค่ะพี่น้องนะคะกับข้าวแลงนี่ก็เป็นตำบักหุ่งทอดปลาทูนะคะพี่น้องเป็นกับข้าวง่ายๆกินข้าวแลงเสร็จเรียบร้อยนี่แหละค่ะพี่น้องขนมที่เราซื้อมานะคะจะมาแจกทานให้พี่น้องของเฮาที่มาโฮมบุญนำกันนี่แหละค่ะพี่น้องนะได้ขนมปี๊บมาลังนึงค่ะพี่น้องนะคะเป็นลังใหญ่ค่ะพี่น้องนะแล้วก็จะมีขนมเล็กๆน้อยๆนะคะที่ปนมานำนะคะเดี๋ยวเฮาก็จะมาอันแพ็คใส่ถุงค่ะพี่น้องนะคะแพ็คใส่ถุงเอายางยืดมาขนมปี๊บลังนี้นะคะเป็นไส้ทุเรียนค่ะพี่น้องหอมหอมเฮาก็แพ็คใส่สองสามก้อนใส่ขนมนั่นแน่ขนมนี่แน่ค่ะพี่น้องนะคะปนๆกันไปแม่น้องมะนาวก็เฮ็ดตามกำลังทรัพย์เจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้ซื้อมาหลายนะคะพี่น้องนะคะพอได้มีทานแจกให้ไทบ้านของเฮาที่มาร่วมบุญนำกันให้น้องแตงโมเป็นผู้กรอกขนมให้ค่ะพี่น้องส่วนแม่น้องมะนาวก็จะใส่ยางมาต้องเตรียมไว้ก่อนค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะบ่ทันตัดภาพมาที่ยามเช้าเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะเช้านี้แม่น้องมะนาวก็ลุกขึ้นมาแต่ดึกๆค่ะพี่น้องนะคะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเช้านี้แม่น้องมะนาวก็จะแกงบักอื้อใส่ไก่ค่ะพี่น้องนะคะเป็นไก่โลตัสเด้อค่ะเด้อนะคะบ่แม่นไก่บ้านค่ะแต่ก็แซ่บคือกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะนี่ก็แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนการเฮ็ดอาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งหลายเนาะแกงบักอื้อใส่ไก่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะสุกแล้วแซ่บแล้วนะคะซิมเบิ่งนะคะใส่ผักอีตูเป็นอันดับสุดท้ายพอแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแพ็คขนมต่อค่ะพี่น้องนะคะแพ็คเมื่อคืนบ่แล้วนะคะง่วงนอนก่อนขนมเพิ่นก็แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะเป็นคุกกี้ใส่ทุเรียนนะคะแซ่บๆนะคะหอมบักทุเรียนบักคักเลยนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะการทำบุญทำทานนะคะมีส่ำใดเราก็เฮ็ดส่ำมีมีส่ำเฮ็ดเฮ็ดส่ำมีบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเดือดร้อนเจ้าของมันก็บ่แม่นบุญเนาะพอแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนับใส่ลังค่ะพี่น้องลังเขียวเนาะนะคะเพราะว่าใส่ตะกร้าไปบ่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะถือไปมันยากก็นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะนับใส่กล่องนี่ก็ได้ประมาณร้อยกว่าถุงค่ะพี่น้องนะคะก็พอได้แจกไทบ้านเฮาที่มาร่วมบุญนำกันอยู่พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ยกข้าวของนะขึ้นรถเลยค่ะพี่น้องเอ่อขนมที่เฮาแพ็คมานะคะพี่น้องนะคะในกล่องนี่ก็จะประมาณร้อยกว่าถุงค่ะพี่น้องนะคะก็จะมีค่ะข้าวหม้อแกงหม้อหรือว่ากับข้าวเฮาที่เอาไปโฮมบุญนำกันน้องมะนาวกับน้องแตงโมก็พากันมานั่งข้างหลังรถแม่น้องมะนาวก็มานั่งหลังคือกันล่ะค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าเอาแกงไว้ข้างหลังนะคะเดี๋ยวต้องคอยถือนะคะย่านแกงมันเหี่ยค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่เต็มหม้อหยะเลยวัดที่เฮาจะไปทำบุญนะคะเป็นวัดป่าเด้อค่ะเด้อนะคะอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้องนั่งรถไปคราวเดียวก็ฮอดเฮาก็ขับรถเข้ามาข้างในตัววัดเลยค่ะพี่น้องนะคะก็ผู้คนนะคะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคะบ้านใกล้ๆนะคะพี่น้องเพิ่นก็เริ่มทยอยมาคือกันจากนั้นก็จะไปหาหม้องจอดรถไว้ค่ะพี่น้องนะคะพอจอดรถแล้วลงแล้วนะคะเฮาก็เอาขนมแถวแพ็คมาในกล่องนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเอาไปไว้ในใต้ศาลาค่ะพี่น้องนะคะส่วนแม่น้องมะนาวก็จะเอากับข้าวกับน้ำไปไว้ที่โรงครัวก่อนบุญสังฆทานในมื้อนี้นะคะพอเพิ่นก็ได้โอกาสมาทำบุญนำกันค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่อยู่แต่ในป่ายางบ่ได้ไปไส ค่ะพี่น้องกับข้าวเฮาจะเอาไปไว้ที่โรงครัวนะคะพี่น้องนะคะส่วนข้าวนะคะเฮาจะเอามาใส่บาตรพี่น้องของเฮาที่มาเฮ็ดบุญนำกันก็นั่งเป็นแถวสวยงามดีหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งใต้ศาลาหรือว่าใต้โบสถ์นี่ล่ะค่ะพี่น้องพี่น้องของเฮามาร่วมกันก็พอสมควรค่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าหลายเติบอยู่บุญสังฆทานในมื้อนี้นะคะก็จะนิมนต์นะคะหลวงพ่อมาจากวัดสิบห้าวัดค่ะพี่น้องบุญในช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาลบุญข้าวสากเด้อค่ะเด้อนะคะการมาทำบุญสังฆทานในมื้อนี้นะคะหลวงพี่เพิ่นบอกว่าเฮาจะทำบุญไปให้กับญาติทั้งหลายของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วนำนี่ล่ะค่ะพี่น้องมาพ้อกันแล้วก็ถือว่าเป็นบุญการที่พี่น้องของเฮามาพ้อคลิปแม่น้องมะนาวอยู่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนำกันค่ะพอพระสงฆ์ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะไทบ้านเฮาก็ย่างเอาน้ำที่กรวดนะคะมาอันเทนะคะใส่กกไม้กกหยังเนาะค่ะเนาะนะคะจากนั้นแม่น้องมะนาวก็จะเตรียมขนมที่ห่อนะคะมาแจกทานให้พี่น้องของเฮาที่มาเฮ็ดบุญนำกันได้กินหรือว่าเอาไปฝากลูกฝากหลานก็ได้สาธุเด้อบุญนำพาวาสนานำส่งบุญที่แม่น้องมะนาวได้เฮ็ดนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทำการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จการงานเปิดการเงินเปิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยไปไสมาไสขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอกุศลผลบุญนี้แผ่ไปให้พี่น้องของเฮาที่ได้รับชมคลิปนี้นำขอให้พี่น้องของเฮามีความสุขความเจริญนำกันค่ะและก็ขอภาวนาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำคลิปการทำคอนเทนต์นะคะพี่น้องคันแม่นว่าเฮาได้เฮ็ดไปแล้วนะคะได้โพสต์ไปแล้วนะคะได้เผยแพร่ออกไปแล้วนะสาธุเด้อขอให้แต่มีคนมักคนชอบคนกดไลค์กดแชร์ให้ได้หลายสาธุสาธุจ้านะคะพี่น้องนะคะจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่น้องมะนาวนะคะในแฟนเพจอีสานบ้านนาเกษตรพอเพียงแล้วก็อีกช่องแดงช่องหนึ่งก็เป็นอีสานพอม่วนๆจ้านะคะอย่าลืมเข้าไปให้กำลังแรงใจแน่เด้อนี่ล่ะค่ะการมาเฮ็ดบุญแล้วนะคะเฮาก็จะมีความอิ่มอกอิ่มใจสบายอกสบายใจเนาะค่ะเนาะนะคะการเข้ามาอยู่ในใต้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ดีงามแม่น้องมะนาวเชื่อว่าทุกศาสนาสอนให้คนเฮาเป็นคนดีเบิดซุคนแล้วแต่คนเฮาคนนั้นจะนำมาปฏิบัติหรือไม่ก็เท่านั้นเองค่ะพี่น้องก่อนเด็กๆจะกลับบ้านค่ะพี่น้องนะคะหลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอเข้าแถวรับก๋วยเตี๋ยวจากโรงทานที่บ้านเฮานำกันนี่ล่ะค่ะนี่ค่ะพี่น้องยืนกินแบบนี้ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะน้องแตงโมกับพ่อเพิ่นเมื่อบ้านก่อนนะคะส่วนแม่น้องมะนาวจะไปซอยเมียนถ้วยเมียนจานค่ะพี่น้องนะคะสิ่งของต่างๆแล้วก็เก็บไปล้างคลิปนี้ลาส่ำนี้ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันค่ะสาธุ